สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Bee Azalea Academy Channel ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงรายการ Chant ค่ะ รายการจะเกี่ยวกับการทำบุญ การไปวัดหรือว่าเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม ที่ผ่านมานะคะ บีค่ะก็มีโอกาสได้ไปทำบุญที่วัดหลวงตาพระครูพีระจิตรโกศลค่ะ หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าหลวงตาอ้วนนั่นเองนะคะ ณ วัดป่าอุดมปัญญานุสรณ์ค่ะ สำหรับวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะคะ ตรงกับวันเพ็ญ สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ค่ะ ที่ผ่านมาที่ อ่าก็ใครหลายๆคนนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นวันปล่อยผีค่ะ หรือว่าปล่อยเปรตค่ะ หรืออ่าซึ่งวันปล่อยผีหรือว่าวันฮาโลวีนของล้านนาอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแต่ละภาคค่ะก็จะเรียกแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้หรือว่าภาคกลางภาคเหนืออย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอีสานก็จะ เรียกบุญนี้ว่าบุญข้าวสากตามบุญ เป็นบุญเดือนสิบตามยี่สิบสองครองสิบสี่นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมา ดูกันว่า ความเป็นมาหรือว่าบุญข้าวสากเนี่ยค่ะของอีสานบ้านเฮาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราก็ดีค่ะก็จะบอกเล่าเรื่องราวให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ
นะครับจะได้มากินของเสาสู้ผู้สู้คน ถ้าเขามาการกันเองในห้องน้ำ หลวงพ่อพระเจ้าเต้นก็ไปที่ว่าปีละมา ก็ทางทิศเหนือศาลาการเปรียญปีนี้กำลังจะขึ้นไปก่อนนะครับ ในช่วงที่ท่านมหานะครับถือบาตร แต่ญาติที่พี่น้องก่อนบ้านนี่ก็ท่านผู้เยอะข้างนะครับแต่ของเขาด้วย
อันนี้ต้องแบบว่าคือ ไปแก้ไว้กันเลยนะ สู้ๆไว้เอาคนเอาคนดังๆนะ ดูบอลโก้แล้ว